ปอบมีกี่สายครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องปอบนี่ปอบนี่มีสองสาย
อื
ก็คือหนึ่งปอบผีมนต์ปอบมนต์
ม
สองปอบผีเชื้อ
อืม ปอบผีเชื้ออ๋อ
จ้ะ
พอบอกคร่าวๆด้วยครับปอบมนต์เป็นยังไง
ปอบมนต์นี่ก็เกิดมาจากครูบาอาจารย์ ที่มีวิชาเข้มขลัง ที่เก่งมนต์เก่งคาถา แต่ผิดพลาดตัวเอง ผิดพลาดตัวเองในที่นี้คืออะไรคือผิดข้อต้องห้ามของวิชานั้น
อืม อืม
ก็จะกลายเป็น ผีหากลมผีปอบกลมนะ
อืม ผีปอบชั้นสูงใช่ไหม
จ้าพญาผีเป็นพญาผีปอบเลย
อืม
ทำไมถึงว่าเป็นพญาผีปอบเพราะคนที่ เป็นครูบาอาจารย์นี่ ก็ต้องเก่งเนาะ
ครับ
รู้จักมนต์รู้จักคาถาทุกอย่าง แต่พลาดตัวเอง ก็เลยของนั้นก็เลยแตกวิชาก็เลยแตกกลายเป็นผีหากลม
แล้วปอบเชื้อล่ะครับ
ปอบเชื้อก็คือการสืบสายมาจากบรรพบุรุษ
อืม
สมัยปู่ย่าตายาย ที่มีของ
อืม
สมมติเหมือนมีตลับสีผึ้งปอบนี่เอามาเลี้ยงไว้ในบ้าน ในเมื่อพ่อแม่ตาทวดอะไรตายายตายไปปุ๊บ ของที่เลี้ยงมาก็จะ ติดลูกติดหลานนี่กลายเป็นปอบผีเชื้อ
อืม อืมปอบมีสองสาย
จากปอบใหญ่ๆนี่มีสองอย่างสองชนิด ก็คือหนึ่งปอบผีมนต์ สอง ปอบผีเชื้อ